รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่พุทธปัญญาภิรมย์ รายการธรรมะที่จะมาเติมเต็มความอภิรมย์ให้กับสมาชิกทุกคนในครอบครัว
โดยในวันนี้ค่ะท่านมหาวชิรวิทย์วชิระเมธียังคงมีธรรมะน่าคิดมาชวนให้ทุกท่านได้พินิจกันต่อในช่วงแรกของรายการธรรมาภิรมย์ค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
พราหมณ์คนหนึ่งในสมัยพุทธกาล พราหมณ์คนนี้เนี่ย นับถือศาสนาของตนเองมาก แต่พราหมณ์ผู้เป็นพราหมณีเนี่ย ศรัทธาพระพุทธเจ้ามาก จะทำอะไรก็ระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งหมด เวลาตกอกตกใจทำอะไรหล่นก็นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นอบน้อมพระพุทธเจ้า วันหนึ่ง พราหมณ์เชิญพราหมณ์มาทานอาหารในบ้านของตนเองมีงานสมโภช ก็เลยบอกว่านี่หล่อน พรุ่งนี้เนี่ยฉัน เชิญพราหมณ์เพื่อนมาเยอะแยะมากมายนะ อย่าเปล่งอุทานนะโมตัสสะที่ หล่อนว่าทุกครั้งเนี่ยอย่านะ ถ้าเปล่งมาเมื่อไหร่เนี่ยเธอตายทันทีนะ พราหมณ์เหน็บเอาเอามีดเนี่ยมาวางไว้นี่เลย ถ้าเป็นสมัยนี้เอาปืนมาวางไว้เลยนะ อย่าเชียวนะ ถ้าหลุดปากออกมานี่ฉันแทงเลยนะ พราหมณีก็ไม่สนใจฉันเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น เพราะฉันศรัทธาพระพุทธเจ้า โยมศรัทธาพระพุทธเจ้าไหมอะ ถ้าไม่ศรัทธาคงจะไม่มานั่งตรงนี้นะ หลังจากนั้นเช้ารุ่งขึ้นมา พราหมณ์หลากหลายสำนักมาเลยครับ ในขณะที่อังคาสหรือกำลังเสิร์ฟอาหารอยู่เนี่ย พราหมณีเสิร์ฟอาหารเนี่ย กำลังเสิร์ฟอาหารอยู่ ถาดมันหล่นหลุดจากมือมันลื่น หล่นเพ่ง พราหมณีก็อุทานเลยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พราหมณ์ที่เป็นเพื่อนอยู่นะขณะนั้นบางคนก็เอาข้าว เข้าปากเคี้ยวไปแล้ว บางคนก็กำลังจะเอาเข้าปาก ทุกคนคายทิ้งสลัดหมดเลย บอกโอ้ย อันนี้นอกลัทธิไม่ได้อยู่ในศาสนาเรา นี่อยู่กับตถาคตสมณะโล้น สมณะโล้นเนี่ย โอ้ พราหมณ์ผู้เป็นสามีเป็นไงโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ เพราะว่าเพื่อนพราหมณ์ออกจากบ้านหมดเลยพิธีกรรมเสีย ก็เลยบอกทำไมถึงทำอย่างนี้ ก็ฉันศรัทธาพระพุทธเจ้าก็ตกใจก็ไม่รู้นึกถึงอะไร นึกถึงพระพุทธเจ้าอย่างเดียว พราหมณ์คนนี้ก็เอ๊ะทำไมเมียเราถึงศรัทธามากขนาดนั้น อยากจะไปถาม อยากจะไปหา วันนั้นก็เลยไปหาพระพุทธเจ้าเลย ถามมีความในใจอยากจะถาม อยากถามว่า เอ๊ะทำไมคนโกรธนี่ทำอย่างไร เป็นอย่างไร พระพุทธเจ้าไปถามนะ พระพุทธเจ้าก็เลยว่าคนโกรธเนี่ย ความโกรธถ้าเราฆ่าความโกรธได้ เราจะอยู่สบายเป็นสุข โกทังคัตวาสุขขังเสติ มีบทบาลีรับรองไว้นะ ฆ่าความโกรธได้ย่อมอยู่เป็นสุข ย่อมนอนสบาย เพียงแค่ประโยคแค่นี้ครับ พราหมณ์บรรลุธรรมนะ อาตมาภาพพูดมาเกือบครึ่งชั่วโมงโยมบรรลุอย่างโยม พอไปได้เนาะ เก็บข้อมูลก่อนเนาะ อืม เพียงแค่ประโยคแค่นี้นะ บรรลุครับ โอ้ ถึงบางอ้อว่า เอ๊ะ ทำไมเมียเราถึงศรัทธามากขนาดนี้ นั้นถึงบอกว่าความโกรธมันเป็นไฟ จุดได้ต้องดับเป็น เหมือนญาติโยมที่อยู่ทางบ้าน ที่ฟังอยู่ณขณะนี้ก็ตาม เมื่อรู้จัก เมื่อเรารู้ตัวเองว่าโกรธ ต้องระงับความโกรธ จุดได้ต้องดับเป็น จุดได้แล้วดับไม่เป็น มันเผาตนเองโยม อย่างที่ยกตัวอย่างโยมข้างบ้านอาตมา สุดท้ายป่วย สุดท้ายไปกว่านั้น ลูกเต้าไม่เหลียวแล เพราะพ่อ เพราะพ่อแม่เป็นไงครับ รังแกลูกก่อน เดี๋ยวนี้จะบอกว่า เอ่อ เด็กสมัยนี้เนี่ย ไม่ได้เห็นความสำคัญพ่อแม่แล้วนะ เพราะความคิดเขาเปลี่ยน ความคิดเขาเปลี่ยนนะโยมนะ ทุกคนเขาบอกว่าทุกคนเท่าเทียมกันเสมอกันนะครับ เด็กสมัยนี้ เอ่อ รู้แต่สิทธิของตนเอง แต่ไม่รู้จักหน้าที่ งั้นเราจะต้องร่วมกันปลูกฝังนะ จากตัวเราก่อนนะโยมนะ อย่าเพิ่งไปแนะใคร แนะตัวเราเองก่อน ประเด็นที่สอง ประเด็นที่สาม เรียนรู้ความหลงระเริงจากคนที่ไม่รู้จักถ่อมตน เราต้องเรียนรู้ครับ เรียนรู้อย่างไร เวลาเข้าสู่สังคมเราต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนะ เหมือนสมัยยกธรรมบทอีก ต้องมีที่รับรองจะเอาเรื่องอื่นไม่ได้ต้องธรรมบทเป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าตรัสมาทั้งหมด เหมือนพราหมณ์คนหนึ่งเนี่ยนะครับ จะใช้โค สมัยก่อนคนกับสัตว์เนี่ยพูดภาษาเดียวกันนะโยมนะ รู้เรื่อง ไอ้เจ้าโคนี้เนี่ยก็เห็นว่าไอ้พราหมณ์ตกทุกข์ได้ยากจะทำหาวิธีไหนที่จะหาเงินให้กับพราหมณ์ที่เลี้ยงเขามาดูแลมาตั้งแต่เล็ก ตั้งแต่ตัวอ่อนๆนะ จนโตมีพละกำลังที่สามารถเทียมของแบกของได้นะ ก็เลยไปบอกกับเจ้านายว่า นาย เอาอย่างนี้ไหมล่ะ นายลงพนัน เราจะไปแข่งกัน นายลงพนันไปเลยเต็มที่เลย ลากเกวียนร้อยเล่ม ไปแข่งกับไอ้โคตัวอื่นนะ ถ้าเราชนะเราจะได้เงินหลายร้อย กหาปณะ นายบอก เอ้า แน่ใจนะว่าเราจะแข่งชนะ โอ้ย แน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแข่ง พราหมณ์คนนั้นก็เทียมเลย เทียมโค เทียมเกวียนร้อยเล่ม สอง สอง สองเกวียน สองเส้น ปรากฏว่าในขณะที่ พูดกับ กับโคตัวนี้นะ ให้เทียมให้ลากเกวียนไปนะ ดันไปพูดจาไม่ดี ไม่ พูดจาไม่ดี ไม่อ่อนน้อม บอกไอ้โค ไอ้โคโกง ลากเกวียนไป ไอ้โคโกง ลากเกวียนไป เจ้าโคที่เป็นที่ออกเสนอ เสนอแนะเนี่ย ไม่ลากครับ พูดจาไม่ดี ไม่อ่อนน้อมกับเรานะ เราอุตส่าห์ออกอุบายแบบนี้ให้นะ โอ้ วันนั้นแพ้ เสียเงินไปหลายกหาปณะนะ หลายร้อยนะ หลายพัน ถ้าเป็นสมัยนี้ก็หลายหมื่นนะ ก็ทิ้งไปหลายวันครับ ไอ้เจ้าโคก็ไปอีก ออกอุบายบอก นายวันนั้นนายพูดกับเราไม่ดี ต้องรู้จักอ่อนน้อมเราบ้าง พูดจาไพเราะอ่อนหวาน อืม เดี๋ยวเราจะแข่งใหม่ นายก็ เอ้า ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะ ถ้าไม่ได้เนี่ยหมด หมดเนื้อหมดตัวนะ เอาเทียมเกวียนร้อยเล่มอีกครับ วันนั้น โอ้โห เจ้าพราหมณ์ก็เลยพูดจาไพเราะอ่อนหวาน พ่อโคโพธิพัฒน์ พ่อโค รูปหล่อ รูปร่างดี ลากเกวียนของ ของ ของเราไปหน่อยนะ พูดแค่นี้เป็นไงครับ ปื๊ดเดียวครับ ปุ๊บ จากโคเล่มที่ร้อยมาหยุดอยู่เล่ม เกวียนเล่มที่หนึ่งครับ แป๊บเดียวครับ เห็นไหม เราต้องรู้จัก เรียนรู้ของพวกนี้ ประเด็นต่อมาก็คือ เรียนรู้การมีเกียรติ จากคนที่รู้จักให้เกียรติคนอื่น เราต้องรู้จักให้เกียรติซึ่งกันและกัน คนที่มีปัญญาเนี่ย บัณฑิตนะ ผู้มีปัญญาต้องรู้การให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราต้องแคร์คนอื่น เพราะโลกนี้มันกว้างคนข้างๆสำคัญเสมอ เรียนรู้ซึ่งกันและกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราจะอยู่ได้ในสังคมปัจจุบัน สุดท้าย เรียนรู้ประสบการณ์จากหนังสือชีวิตตามงานศพ เวลาไปงานศพเนี่ยโยมได้รับชีวประวัติคนมากมายเนาะ ใช่ไหมโยม เราเคยเปิดอ่านสักหน้าไหมครับ หรือได้มาแล้วเก็บใส่ชั้น หรือเอาเก็บไปชั่งกิโลขาย โยมเลือกวิธีไหน เคยเปิดอ่านหรือเก็บไปชั่งกิโลขายโยม เปิดอ่านนะโยมนะ ต้องเปิดอ่านเพราะว่าชีวประวัติของคนเหล่านี้เนี่ยมันสอนเราประสบการณ์มันสอนบทเรียนเราจะได้ยินนะโยมถ้ามีเด็กๆก็คงจะไม่รู้นี่โยมเรียกว่าสวเนาะ สว ไม่ใช่สวยโว้ยนะ สูงวัยนะสวนะ <laughs> ก็จะใช้คำว่าเฮ้ย เชื่อเราเถอะเชื่อพ่อเถอะเชื่อแม่เถอะเชื่อยายเถอะเพราะอาบน้ำร้อนมาก่อนมึง ใช่ไหมโยม อืมประสบการณ์มันสอนให้คนได้เรียนรู้นะประสบการณ์สอน อันนั้นเราลองศึกษาเรียนรู้จากประวัติเหล่านี้ ลองผิดลองถูกเป็นประสบการณ์ชีวิตของเรา อันนี้คือชีวิตมีปัญญาจะไม่ค่อยเกิดปัญหากับใครห้าประเด็น เรียนรู้กาลเทศะเรียนรู้การบริหารอารมณ์เรียนรู้ความหลงระเริงจากคนไม่ถ่อมอ่อนน้อมถ่อมตนเรียนรู้จากการมีเกียรติและสุดท้ายเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตจากหนังสือชีวิตจากงานศพ อันนี้จะทำให้เราเกิดปัญญา ก็อยากจะฝากไปถึงคนที่อยู่ทางบ้านที่รับชมอยู่ณขณะนี้นะแล้วก็ญาติโยมสาธุชนผู้เป็นพุทธเมธีแล้วก็วัยรุ่น การเล่นสงกรานต์ไม่จำเป็นที่จะต้องเอิกเกริกนะน้ำเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตคนนะเวลาเรามีความทุกข์นะไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่เนาะนำน้ำที่ล้างเท้าพ่อแม่มารดน้ำมาอาบน้ำนี่เป็นพุทธมนต์นั้นพระอาจารย์จึงให้คติในวันตรงนี้ก็คือเย็นธรรมเย็นใจ มีสามน้ำคือหนึ่งน้ำที่มีอิทธิฤทธิ์ที่สุดคือน้ำเหงื่อที่ออกจากความเพียร โยมจำไหมนะ ไม่ต้องไปเอาน้ำที่ไหนครับ น้ำเหงื่อเราเนี่ย เปลี่ยนจากน้ำเหงื่อเป็นน้ำเงิน เพราะเกิดความเพียรให้เกิดขึ้น น้ำที่สองคือน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์คือน้ำคำของพระอรหันต์ น้ำคำของพระอรหันต์อยากจะส่งทอดส่งต่อให้กับญาติโยมที่ฟังว่าน้ำคำของพ่อแม่นี่ศักดิ์สิทธิ์ ให้เป็นก็ได้ให้ตายก็ได้นะ เวลาคุณโยม บ่นลูกหรือด่าลูกเนี่ย ในสมัยพุทธกาลในมงคลสูตรมีบ่งชัดครับ นะบอกว่าเอ้ย ออกไปให้ตายโหงตายห่าเลยนะ คำพูดนี้เนี่ยออกจากใจออกจากหลุดออกจากปากแต่ไม่ได้ออกจากใจเรา นะแต่คำพูดของพ่อแม่นี่เด็ดขาดนะศักดิ์สิทธิ์ นะ เวลาบ่นลูกก็ระวังระวังนะ <laughs> ระวังระวังนะโยมนะ นะพูดให้เป็นให้เป็นมงคล นะน้ำคำของพ่อแม่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์สุดท้ายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตคือน้ำใจที่เกื้อกูลแบ่งปัน เราต้องรู้จักแบ่งปันพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมโพธิมงคล เจ้าวาดวัดสะเกศ ท่านได้พูดอยู่ตรงนี้ว่าการให้ที่ไม่หวังผลตอบแทนเป็นการให้ที่ยั่งยืนและเป็นทางบารมีที่บริสุทธิ์ที่สุด เราให้โดยที่ไม่หวังผลบางคนเนี่ยให้แล้วหวังผล คนทำบุญเอาหน้าก็เยอะนะ แต่วันนี้คุณโยมก่อศักดิ์คุณโยมปรางรัตน์นี้ทำบุญไม่ได้เอาหน้า ถ้าทำบุญเอาหน้าไม่ได้ก้าวย่างมายี่สิบหกปี ทำแล้วมันหายทำบุญเอาหน้ามันหายนะ แต่ทำบุญแล้วไม่ได้เอาหน้าเนี่ยมันทำแล้วยิ่งพอกพูนเพิ่มพูน อย่างที่จัดโครงการเรายกวัดมาไว้ที่เซเว่นเนี่ย ก้าวย่างสู่ยี่สิบหกปีเนี่ยไม่ใช่เล่นนะ นี่คือให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนและเป็นการให้ที่ดีที่สุดนะให้ธรรมทาน การให้ที่เลิศที่สุดคือการให้ธรรม ให้ธรรม รู้จักแบ่งปันเกื้อกูลยิ่งสังคมปัจจุบันนี้เราได้วิสัยมาจากพระเวสสันดรถูกต้องไหมให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทน ให้โดยที่ไม่ที่จะคิดจะเอาคืน นะ ยิ่งในปัจจุบันนี้ที่เราจะเห็นคนไทย นะสองปีก่อนที่เราเกิด โรคระบาดเราก็จะเห็นคนที่เป็นข้าบดีเศรษฐีผู้ใจบุญ นำข้าวไปให้บ้างนำอุปเครื่องอุปโภคบริโภคไปแจกจ่ายบ้างเราก็จะเห็น แม้กระทั่ง วัดวาอารามต่างๆก็ไม่ได้หยุดนิ่งก็ทำให้สู่ชุมชนนั้นวันนี้ ที่ได้รับอาราธนามาในหัวข้อปลูกปัญญา นะเมื่อชีวิตเรามีปัญญาจะไม่ค่อยมีปัญหากับใคร นะและยังให้คาถานะจำได้จำได้ดังหรือลืมไปแล้วโยม ลืมไปแล้วเอ้าทบทวนใหม่ทบทวนใหม่พร้อมกันหนึ่งสองสามหากเราได้ทุกอย่าง ชั่วชีวิตจะเอาของกองไว้ไหน มีได้บ้างเสียบ้างช่างปะไหล ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละท่านเอ่ย พอเรามีตรงนี้ เราจะรู้มีปัญญาปัญญามันเกิดนะ แล้วเราจะรู้การบริหารจัดการคนนะ ถ้าเราอยากได้ทุกอย่างเป็นไงโยม เราจะสร้างไอ้โรงเก็บของเนี่ยโกดังเก็บของไว้เท่าไหร่ ตลอดชีวิตคุณโยมปรางรัตมาเนี่ย คงจะมีมากมายนะ ถ้าอยากได้ทั้งหมดทุกคนอยากได้ทั้งหมดที่นั่งอยู่ตรงนี้เป็นไงครับ สร้างบ้านไม่รู้กี่หลังใช่ไหมโยม นั่นก็เตือนใจตัวเองเตือนสติตนเอง ถ้าเรารู้จัก ยับยั้งชั่งใจ ย้อนรอยอีกนิดหนึ่งครับ พระอาจารย์มีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่ง เป็น เป็นจบเทคนิคการแพทย์ แต่ตอนนั้นพระอาจารย์ไปเจอเขาเนี่ยสมัยตอนเรียนม หกโยม แล้วเขาก็ เข้มเข้มงวดกับการดูหนังสือแล้วก็ดูหนังสือตั้งแต่เช้าจดเย็นเพื่อจะสอบเข้าหมอโยม หมอมชนะฮะ ปรากฏว่า สอบไม่ติดครับโทรมา ตอน ในขณะที่โทรมาเนี่ยอยู่บนด่านฟ้าของบ้าน เตรียมจะกระโดดฆ่าตัวตายเพราะสอบหมอไม่ติด ก็ยังดีบุญบุญยังถึงกัน ยังนึกถึงพระอาจารย์ว่าเคยไปอบรมอบรมเขา ก็โทรมาครับ บอกพระอาจารย์ร้องห่มร้องไห้ พระอาจารย์ตอนนี้หนูอยู่บนด่านฟ้า เอาถามไปทำอะไร จะจะฆ่าตัวตายถามทำไมฆ่าตัวตายทำไม สอบไม่ติดหมอเอ้า แล้วตอนนี้สอบติดอะไรผลสอบออกมาเทคนิคการแพทย์รังสีวิทยามชเอ้า ก็อยู่ในวงการของแพทย์ จะไปกลัวอะไร พระอาจารย์ก็เลยพูดประโยคนี้ว่าหากเราได้ทุกอย่างอย่างที่คิดชั่วชีวิตเจ้าของกองไว้ไหนมีได้บ้างเสียบ้างช่างบ่ไรได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะท่านเอ้ย เขาเก็ตไอเดียปิ้งครับ กับบอก ผมไม่โดดแล้วครับ ขอขอประโยคนี้อีกครั้งหนึ่งจดแล้วติดหน้าประตูครับ ท่องทุกวัน ระงับใจตนเองทุกวันบริหารอารมณ์ตนเองทุกวันดังนั้นวันนี้ เพื่อ ฝากไว้เป็นคติเตือนใจ ห้าข้อในการสร้างปัญญาและเตือนสติคาถา บริหารกายบริหารจิตของตนเองสุดท้าย ของการบรรยายในวันนี้เพื่อจะไม่ได้รบกวนในกิจกรรม อาตมาภาพก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจ คุณโยมก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์ ประธานกรรมการบริหารบริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชน และคุณโยมปางรัตน์เกียรติทรงศักดิ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการและเลขานุการท่านก่อศักดิ์ ที่เป็นผู้ก่อตั้งริเริ่มโครงการเรายกวัดมาไว้ที่เซเว่น ในครั้งนี้เป็นอย่างสูง ตลอดถึงต้องขออนุโมทนากับคณะญาติโยมพุทธเมธีชนทุกท่าน ที่ได้เข้ามารับฟังและญาติโยมที่อยู่ทางบ้านทุกท่าน ที่มารับชมในการบรรยายธรรมในครั้งนี้ ก็ต้องขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตณสถานที่แห่งนี้ ตลอดถึงบุญบารมีที่อาตมาภาพได้สั่งสมอบรมมา และบุญบารมีของคุณโยมก่อศักดิ์คุณโยมปังรัตน์ ที่ได้สั่งสมอบรมมาและบุญบารมีของญาติโยมสาธุชนที่อยู่ในห้องแห่งนี้และญาติโยมที่อยู่ทางบ้าน จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะพระวะปัจจัยส่งผลดลบันดาลให้ ญาติโยมทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใด อันเป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไสขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกประการเทอญ
ได้รับฟังธรรมะดีๆกันไปแล้ว เชื่อว่าน่าจะเป็นที่ถูกใจทุกท่านอย่างแน่นอนเลยนะคะ ช่วงหน้าคุณแม่ปรางรัตน์มีอะไรมาฝาก ไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ ช่วงธรรมาภิวัฒน์
หากท่านใดกำลังทุกข์เพราะไม่เป็นอย่างที่หวังวันนี้ค่ะท่านพระครูสุธรรมนาถเจ้าอาวาสวัดปลักไม้ลายจังหวัดนครปฐมมีคำชี้แนะมาฝากลองไปสดับรับฟังกันนะคะ
เจริญพร ท่านผู้ชมพุทธบริษัททั้งหลาย เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันที่มีอะไรอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นในสังคม แล้วก็ส่วนหนึ่ง มาจากความรู้สึกว่าเราไม่ได้ในสิ่งที่เราปรารถนาและเราผิดหวังประมาณเนี้ย อะไรอะไรก็ตามที่เราหวังหวังไว้ แล้วมันไม่ได้ ก็รู้สึกเป็นทุกข์ บางคนถึงกับฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยนะ คับแค้นใจเนื่องจากไม่ได้อย่างนั้น ถ้าเรา ทำอย่างนี้ มันอาจจะแก้ไขได้นะ เช่นเราแค่หวังไว้น้อยๆหน่อยนะ อย่าหวังมากเกินไป ถ้าเราหวังไม่มากนักก็จะดี หรือว่าเราใช้สติปัญญา คำว่าสติปัญญาคือลองคิดถึงหลักการความจริงว่า มันมีไหมที่ใครได้ดังหวังทุกประการ มันไม่มีใครได้ดังหวังทุกประการหรอก ถ้าได้ดังหวังทุกประการแล้ว แล้วก็ มันก็คงไม่มีใครเป็นทุกข์เดือดร้อนหรอก ดังนั้นเรื่องที่เราจะหวังเนี่ยก็ คิดเรื่องเหตุผลสักหน่อย นะ ที่เราคิดเรื่องเหตุผลว่าอันนี้มันหวังได้จริงๆเหรอ ถ้าหวังได้ไม่ดังนั้นแล้ว มันไม่จริงเท่าไหร่แล้ว เราก็เผื่อๆไว้ เหมือนเราซื้อลอตเตอรี่อย่างเงี้ย เผื่อถูก ไม่ได้ว่าซื้อปุ๊บต้องถูกรางวัลที่หนึ่งปั๊บอย่างเงี้ยนะ ซื้อแบบเผื่อถูกอะ เราก็จะได้ไม่ต้องผิดหวังมากไง ถ้าเราคิดว่า โอ้ เราหวังไว้ตั้งมากเลย แล้วมันผิดหวัง <coughs> ก็มาคิดทบทวนว่า เรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องอะไรอะ ธรรมชาติ เป็นเรื่องธรรมชาติ ใครๆที่คิดว่าเขาหวังได้ เขายังไม่ได้เท่าไหร่เลย เทียบกับคนอื่นดูนะ เออ เขาก็ไม่ได้อย่างที่เขาหวัง ไปถามดู ไปถามดูนะ ลองไปถามคนอื่นดูมั่ง เคยหวังแล้วมันไม่ได้อย่างหวังไหม ถ้าคิดอย่างเนี้ย เราลองไปถามดูแล้วก็จะเจอ เรื่อง เรื่องอย่างนี้เคยมีในครั้งพุทธกาลเหมือนกัน บอกว่า มีนางคนหนึ่งลูกตาย แล้วก็อยากจะให้ลูกฟื้น แล้วมีคนบอกว่าผู้เจ้าสามารถชุบชีวิตได้เงี้ย ผู้เจ้าก็อ่ะได้ ชุบได้ก็ได้ ไม่เป็นไร แต่ว่าต้องไปหาเม็ดพันธุ์ผักกาดในบ้านที่ไม่มีคนตายมาตลอดเจ็ดชั่วคนเนี่ย ถ้ามีเอานั้นมาเดี๋ยวเสกให้ สุดท้ายเขาก็ไปถามมีไหมมีไหมโอ้ไม่มีหรอกพันเนี้ย บ้านไหนไม่มีคนตายมาตลอดเจ็ดชั่วคนไม่มีหรอก เพราะเหตุนั้นแหละ <coughs> ก็เลยเป็นเหตุให้ เบาใจลงได้ว่าทุกคนไม่สามารถได้ดังหวังดังทุกดังหวังทุกประการ ก็ขอให้ท่านที่ฟังแล้วนะ มีสติ มีสัมปชัญญะกลับคืนมา แล้วก็มาพิจารณาว่า ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เป็นไปดังหวังเราทุกประการหรอก อาจจะมีผิดหวังบ้าง เผื่อเผื่อใจไว้ และเมื่อเผื่อใจแล้วก็เราจะได้เบาใจ คลายทุกข์ เมื่อคลายทุกข์ตั้งสติใหม่ ตั้งท่าทำใหม่ สิ่งที่ควรจะเป็นก็จะปรากฏกับเรา แล้วก็จะได้ดังหวัง แต่ว่าเผื่อเผื่อใจไว้ จะได้ดังหวังตามเหตุปัจจัยที่ดี นะ เราหวังไว้ที่ดีก็ตั้งเหตุปัจจัยให้ดี ทำให้ดี และจะได้ดังหวังนั้น เจริญพร
สำหรับคุณผู้ชมที่พลาดการรับชมตอนหนึ่งตอนใดของทางรายการ สามารถติดตามย้อนหลังได้ผ่านทางเว็บไซต์และ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นให้นี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
และสามารถติดตามกิจกรรมโครงการเรายกวัดมาไว้ที่เซเว่นได้ทาง Facebook Live Page ซี พี ออล ทุกเที่ยงวันศุกร์ด้วยเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ได้เวลาที่ปรางและและน้องเป็นหนึ่งต้องขอลา มีความสุขกันมากๆนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ